สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าเพนนีมาพร้อมกับเสื้อชีฟองนะคะ สีที่เพนนีใส่นี่คือสีฟ้าอมเทานะคะ ไม่ใช่ฟ้าสว่างมากค่ะ มันจะมีความอมเทาอะค่ะ คุณลูกค้า เพนนีใส่ไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล อก สี่สิบสี่ นิ้วนะคะ คุณลูกค้า สะโพกที่อยู่ที่ สี่สิบแปดอะค่ะ คุณลูกค้าความยาว ยี่สิบห้า นิ้ว ช่วงไหล่อยู่ประมาณเกือบเกือบสิบเจ็ด นิ้วเลยค่ะ วงแขนได้ถึง ยี่สิบสาม นิ้วนะคะ ที่ขอบแขนนะคะ ได้ถึง สิบเอ็ด นิ้วอะค่ะ ทรงใหญ่อะค่ะ คุณลูกค้า เพนนีนำมารีวิวให้กับคุณลูกค้าที่สนใจขนาดไซส์ สี่สิบสี่ อก สี่สิบสี่ และ สี่สิบหก นะคะ มีสองสีค่ะ คุณลูกค้า เป็นผ้าชีฟองนะคะ ตัดต่อด้วยผ้าลูกไม้ตะข่ายงานปักอะค่ะ อ่า ช่วงตรงนี้นะคะ เป็นผ้าลูกไม้ตะข่าย แล้วนำมาปักขึ้นมาใหม่อะค่ะ คุณลูกค้า นี่นะคะ นำมาตัดต่อ ชิ้นต่อชิ้นเลยค่ะ คุณลูกค้า นี่นะคะ อันนี้สีออกสีกาแฟค่ะ นี่นะคะ ตัดต่อ รอบคอ รอบคอนี่เป็นคอกลมนะคะ จับจีบทำรอบๆนี่คล้ายๆปกบัวนิดๆอะนะคะ คอกลมอะค่ะ คุณลูกค้า ด้านหลัง ด้านหลังมีกระดุมให้สี่เม็ดนะคะ คุณลูกค้า นี่นะคะ ถ้าคุณลูกค้ารู้สึกอึดอัด ปลดกระดุมบนออกได้นะคะ ผมจะบังช่วงต้นคอเราอะค่ะ ถามว่าคอแคบมากไหม ไม่นะคะ อัน อันนี้ที่โชว์อยู่นี่คือไซส์ สี่สิบหก นะคะ คุณลูกค้า เป็นนีโชว์ไซส์ สี่สิบหก ให้ชมนะคะ เนื้อผ้าใส่สบายค่ะ ชาย ชายเสื้อนะคะ เป็นการปักเชิงอะค่ะ คุณลูกค้า แล้วตัวเสื้อก็มีงานปักในตัวเสื้ออีกด้วยเช่นกันนะคะ นี่นะคะ มีซับในให้นะคะ คุณลูกค้า รุ่นนี้มีไซส์ สี่สิบสี่ กับ สี่สิบหก นะคะ คุณลูกค้าสองสีนะคะ สีฟ้าอมเทากับสี สีเบจกาแฟค่ะ นี่นะคะ ผ้าเนื้อซับในจะใส่สบายค่ะ เป็นเนื้อคัตตอนนะนะคะ ด้านหลัง ด้านหลังก็มีงานปักช่วงไหล่นะคะ ตัดต่องานกับผ้าชีฟอง ผ้าชีฟองตัวนี้จะเป็นผ้าชีฟองมีจุดในตัวนะคะ คุณลูกค้า อันนี้ก็มีการปักเชิง สวยอะค่ะ สวยหรูใส่ออกงานได้เลยค่ะ คุณลูกค้า ช่วงแขนนะคะ ช่วงแขน เอ่อ สำหรับ สี่สิบหก เนี่ย วัดช่วงไหล่ได้ประมาณ สิบเจ็ด กว่าๆเลยนะคะ คุณลูกค้า สำหรับคุณลูกค้าที่มีช่วงไหล่กว้างเรียนเชิญนะคะ อก สี่สิบหก ค่ะ ความยาว ยี่สิบห้า นิ้ว เกือบเกือบ ยี่สิบหก นะคะ สะโพกได้ถึง ห้าสิบ นะคะ คุณลูกค้า ทรงแขนนะคะ นี่นะคะ ขอบแขนก็ยังเป็นการตัดต่อผ้าตะข่ายแล้วเนี่ยแล้วนำมาปักขึ้นด้วยนะคะนำมาปักขึ้นใหม่นะคะ ดีเทลละเอียดอะค่ะ ช่วงตรงกลางแขนก็ตัดต่อผ้าลูกไม้ตะข่ายอะค่ะ เนื้อผ้าใส่สบายค่ะคุณลูกค้า นี่นะคะ สีน้ำตาล มีไซส์ สี่สิบสี่ สี่สิบหก นะคะ แต่เพนนีโชว์ที่ไซส์ สี่สิบหก ให้ชมนะคะ คุณลูกค้า นี่นะคะ ได้เป็นสีอะไรดีคะคุณลูกค้า สีกาแฟ สีเบจ แล้วแต่คุณลูกค้าเลือกเลยค่ะ งั้นเพนนีขอเรียกเป็นสี สีเบจแล้วกันนะคะ คุณลูกค้า สีเบจนะคะ สักครู่เราอะค่ะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเวลาคุณลูกค้าได้รับก็จะบอกว่าทำไมในวิดีโอมันดูสว่างกว่า ในวิดีโอเนี่ยจะเป็น เอ่อมีมีไฟช่วยทำให้ดูสว่างขึ้นบ้างนะคะ แล้วกล้องกล้องสมัยใหม่เดี๋ยวนี้ปรับค่าสีให้สว่าง เกินจริงนิดนึงประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าเพนนีก็พยายามสื่อสารให้คุณลูกค้านะคะ บอกว่าสีจริงๆจะประมาณฟ้าอมเทานะคะ อันนี้นะคะ เพนนีใส่รีวิวจากสินค้าจริงไซส์ สี่สิบสี่ นะคะ สี่สิบหก ก็มีนะคะ คุณลูกค้า ความยาว ยี่สิบห้า นิดๆนะคะ ซับในเป็นผ้าคัตตอนเย็บติดให้นะคะ นี่นะคะ ทรงแขนกว้างค่ะ คุณลูกค้า ทรงแขนวงแขน ยี่สิบสอง ค่ะ ขอบแขนก็ทำกว้างนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ สะโพกก็ทำกว้างอะค่ะ คุณลูกค้าจะกังวลเรื่องสะโพกเพนนีเข้าใจนะคะ ทำกว้างค่ะ ความยาวเสื้อ ยี่สิบห้า นะคะ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ครึ่งอะค่ะ อยู่ที่ความสูงของคุณลูกค้าด้วยนะคะ บางครั้งคุณลูกค้าถามว่าปิดสะโพกไหม อย่างเพนนีสูง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม อก สามสิบสาม สูง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ถ้าเทียบกับนางแบบ นางแบบสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ร้อยถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เวลาใส่เสื้อเขาจะใส่ไซส์ S ใช่ไหมคะ ถ้าไซส์ S จะอยู่ประมาณที่ อกจะอยู่ สามสิบหก ไซส์เสื้อไซส์ S นะคะ แล้วก็ความยาวเสื้อจะอยู่ประมาณที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสอง ครึ่งอะค่ะ คุณลูกค้า สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า TikTok ก็สั่งซื้อที่นี่ได้เลยนะคะ คุณลูกค้า ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์บันทึกโพสต์แชร์โพสต์ด้วยนะคะ น้อมรับทุกออเดอร์นะคะ สนใจสินค้า หรือยังไม่แน่ใจขนาดขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คอมเมนต์นะคะ คุณลูกค้า แชร์โพสต์ให้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ